สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะไปแล้วหมานำทางพี่น้อง
นี่หมาหรือม้านี่วิ่งแข่งกัน
ไปแล้วนู่นนะคะ ลุงก็จะไปทีหลังเอาเครื่องดื่มให้ลุงนี่ก่อน เอาเอาไว้ให้ป้า ให้ป้าเอาไว้ให้
ว่ามีคนกินเขายังมากินเธอ
เอาไว้กินวันหลัง
มายังสิเอา
อืม ลุงก็จะไปเรียกเอาหมาไอ้ขาวนะคะที่อยู่ที่สวนโน้นเนาะ
ได้ยินเสียงมันก็ได้ตามก็ได้
อืม ได้ยินเสียงมันก็วิ่งลัดรถทันทีนะ เอาวิ่งกลับมาทำไมน่ะน่ะ นี่วิธีการเรียกหมาของลุงนะคะ ของพี่ชายนะ นี่ไปแล้วพี่น้อง เจ้าขาวก็จะไปลัดที่ตีนเขาเลยนะ ได้ยินเสียงรถเนาะ เพราะว่าหมามันก็จะจำเสียงรถนะคะ เป่าปากเรียกด้วยเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สาม สี่โกโก้ไลท์ สี่พี่ชายเด้
ไอ้เก้า ถ้ามีผักหวานนะมาฝากหน่อยนะ
มันยังไม่เกิดลูก
วะ
ปาดแบกขากล้องพี่น้องคน เอาเครื่องดื่มแม่ยุแค่น่ะ
ควาย
เอาควายสองตัว กินไปแต่พี่ขวดนึง มันจังบ่หนัก เอาถุงไปเก็บผักหวานเด้อน่ะเด้อ อ้าวสี่
ก่อนไปก็ไม่เดินมาให้ได้รูปเลย
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นหันมากล้อง
โอเค
ไปโลด
ถ่ายคลิปไปเลย ใช่
ถ่ายไปโลด
ถ่ายไปเลย
ไปไหมแม่จะพาไป
ไปไหน
ไปตีนภู
อ๋อ
มันหนักเลย พอมาต่อยก็ไม่ได้ใส่ได้
มีการหันหลังมาดูเมีย
อืม ฉันห่วงเธอเหลือเกินน่ะนะ
อืม ไม่รู้ว่าห่วงเมียหรือห่วงเพื่อน <laughs> เขาจะไปไหวหรือเปล่าแกอาจจะคิดในใจ
<laughs>
ดูคนล้างท้าย ไปทั้งหมดห้าคนนะคะทุกคน
อืม ขาดกัปตันเนาะ กัปตันกลับบ้านก่อนนะคะ มีธุระ มีกิจกรรมที่โรงเรียนนะ
สงสัยไปฮอดตีนภูก็กลับมาแล้วนะ
เจ้าก้าวมันสู้ชีวิตอยู่หรอวะพุ่น นะเป้าหมายที่เราจะไปคือต้นไม้ต้นโน้นนะพี่น้องนะ
อาก้าวนะสู้อยู่ ต้นไหน
นะลูก
ตรงกลางสูงๆเทิงๆนะ
อืมสูงสูงข้างบนน่ะ
อ๋อ
ขึ้นภูสูงสูงเลย ก็จะเว้นมาทางด้านนี้เนี่ย
อืมภูฝั่งนี้
อืมฐานทหารแถวนี้แหละ
อืม
แล้วก็วัดก็อยู่ประมาณต้นไม้ต้นน้อยต้นต้นเดียวนี่นะนี่
อืมต้นเดียวนะเหรออืม
ที่เป็นอันโค้งๆนะ
นี่ค่ะทุกคนดูปลายนิ้ว อ่า
แต่แหล่งน้ำน่ะน่าจะอยู่ ทางนี้
อืม
ทางไอ้ปลายต้นยางทางนี้
อืม ขึ้นไปวัด
ถ้ามองมาก็จะเห็นหลังคาบ้านสองหลังนี้
เห็นแต่หลังคา
ถ้าถ้าขึ้นไปแล้วมองมาเห็นหลังคาบ้านสองหลังนี้ถ้าหลงทางก็คือเดิน
ตรงอย่างเดียว
ตรงลงมาเลย
อ๋อ เดี๋ยว
แล้วก็จะมองไปทางโน้นโน้นก็จะเห็นหมู่บ้าน
อืม บอกพี่ก้าวไว้แล้วว่า ถ้าไม่เจอใครก็ขึ้นไลฟ์สดเลย เดี๋ยวตามไป
<laughs> เพราะว่ามันมีสัญญาณอยู่
อืม หนุ่มๆก็จะขึ้นป่าขึ้นเขานะทุกคนคาดว่าน่าจะ ครึ่งวันหรือทั้งวันนะ เดี๋ยว
ครึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาต้มมาม่าแถวหน้าผานี่แหละ
สาวๆอืม สาวๆก็จะไป
วัด
ธุระปะปังไปวัด
ไปวัดกันเนาะไปดูเขาทำบายสีนะคะวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นพิธีการรับอะไรนะพัดยศนะของท่านพระครู
โอ้เดินไวอยู่เลยเนาะ
เมื่อเสียงรถพี่ชายอยู่ทางโน้น
อืมแถวป่ายาง
ไปเรียกเอาหมาไอ้เจ้าขาว อีกตัวหนึ่งที่อยู่สวนยางนะ ไปรวมกันทั้งหมดห้าตัวก็จะเป็นหกฮะ
มันเป็นหมาเฝ้าสวนยางบอก หมาเฝ้าสวนยางบอก
อืมมันลูกมันอยู่ตรงนั้น ก็จะไปเรียกเอาหมาเจ้าขาวอีกตัวเพราะเป็นหกเนาะ วันนี้ไม่มีหมาอยู่ในบ้านนะคะพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
ก็มีแต่คนนะวันนี้ไม่มีหมา เพราะว่าไปป่าหมดแล้ว อ่ะยังไงก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะป้าดแปนเอิดเติด